สวัสดีครับ ฟาร์มเกษตรครับ วันนี้ผม ได้มาอยู่ที่ตลาดนาอินนะครับ อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ วันนี้ได้มาเจอ ควายอ้วน ที่จะนำเข้าไปส่งจีนนะครับ ขึ้นทาง จังหวัดเชียงรายครับ เดี๋ยวลองไปดูครับ ควายที่จะขึ้นไปจีนนะครับ หุ่นต้องประมาณแบบนี้นะครับ นี่ครับ จะโครงสร้างใหญ่หรือไม่ใหญ่ครับ ขอให้เนื้อเต็ม เมื่อกี้ก็เจอพ่อค้าที่ซื้อไปจีนสองท่านนะครับ เขาจะมาซื้อควายทุกอาทิตย์ทุกนัดครับ เขารู้ว่ามีนัดตรงไหนเขาจะไปดูครับ เขาจะคัดแต่ควายอ้วนๆจะสังเกตครับ ควาย จะเห็นสันคอนะ คอเต็ม ไหล่เต็มครับ สะโพกเต็ม ต้องเป็นควายติดเนื้อแบบนี้ครับ ถึงจะไปจีนได้ครับ นี่ครับ ถือว่าควายใหญ่เลยครับ ควายรุ่นนี้จะอยู่ห้าหมื่นแล้วครับ ถ้าอ้วนแบบนี้ตัวนี้ประมาณสี่หมื่นนี่ก็ สี่หมื่นไปปลายหรือห้าหมื่นแล้วครับตัวนี้ เขาจะ ไปเดินซื้อทั่วตลาดครับ แล้วก็ตกลงราคา แล้วก็มาทำการมัดไว้ที่นี่ พอประมาณเก้าโมงสิบโมง ตลาดปล่อยออกก็ทำ ตีตั๋วครับ นำควายขึ้นรถ แล้วก็ออกขึ้นไปทางเหนือครับ บางท่านก็ไปขึ้นที่ นครพนมนะครับ เข้าไปลาวเข้าเวียดนามเข้าจีนครับ บางทีก็ไปอยู่ที่จีนเลยครับ เออบางทีก็เวียดนามเอาไปครับ นี่ควายใหญ่ครับ ควายติดเนื้อ เนี่ย ควายไปจีนนะครับ จะต้องเต็มแบบนี้นะครับ เพราะว่าเป็นควายไปทำเนื้อ ควาย โค้งใหญ่แต่เนื้อไม่เต็มเขาก็ไม่ซื้อนะครับ เป็นควายทำเนื้อ จะเห็นพ่อค้าจีนยืนอยู่นู่น นี่ครับ นี่คือพ่อค้าจีนครับ เขาจะมีสมุดหนึ่งเล่ม แล้วก็เดินไปเลือกควายครับ ถ้าตกลงเขาก็พ่นสี ทำการจองแล้วก็เอาไปมัด เตรียมขึ้นรถนะครับ แต่ก็รถมารออยู่ฝั่งนู้นแล้วครับ พ่อค้าจีนจะมาอยู่ประมาณสองคน นี่จะเห็นควายเนื้อ เดี๋ยวลองไปดูพ่อค้า จีนทางนู้นครับ ถือว่าอ้วนมากเลยครับ ควายที่อ้วนก็ส่งจีนได้ครับ จีนคัดแต่ควายเนื้อนะ ลองไปดูตรงนี้ นี่เขามามัดไว้นะครับ ก็สวยอยู่ครับควาย นี่ก็ควายอ้วนแต่ยังไม่ได้พ่นสีครับ ถือว่าอ้วนอยู่ครับ ครับอันนี้ควายอ้วนจะติดกระทิงครับตัวดำ แถวบ้านผมเรียกว่าควายกระทิงฮะ จะเห็นตัวใหญ่โค้งใหญ่ครับมีขนเยอะด้วยครับ แถวบ้านผมจะเรียกเป็นควายกระทิงนะครับ แต่จะควายกระทิงหรือไม่กระทิงถ้าเป็นเนื้อครับจีนเอาหมดครับ นี่คนมาดูควาย ต่อรองราคาควายครับ อันนี้คนซื้อควายครับมาดูควายเหรอครับ
ครับผม
นี่ครับมาดูควาย เข้าไปแทนชุดเก่าหรือว่าไงครับ
เข้าไปแทนชุดเก่า
เจลองราคาเท่าไหร่ครับ คู่นี้หกหมื่น หก หกหมื่นราคาลองเนาะ แล้วคู่นู้นนะครับคู่นู้น คู่นู้นเจ็ดหมื่นห้าครับ ชื่อเจ๊อะไรครับ
วันนา
เจ๊วรรณาครับ
นี่เจ็ดหมื่นห้าลองไว้นี่
เจ๊เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสองแปดแปดสองสามสองสามห้า
ครับ ศูนย์แปดสองแปดแปดสองสามสองสามห้านะครับ อันนี้คู่เจ็ดหมื่นครับ คู่นี้เจ็ดหมื่นห้า คู่นี้ลองสามหมื่น
แล้วมันดังไหมแน่นะ
สามหมื่นต่อรองได้เนาะ หรือว่าควายติดเนื้อเนาะ
หนังสี
ควายติดเนื้อนะครับ คู่นี้หกหมื่น คู่นู้นเจ็ดหมื่นครับ ห่างกันตัวละห้าพัน วันนี้ควายน้อยครับ นี้รถมาทำการถ่ายควายนะครับ จาก บนรถนี่ครับ จะนำไปขึ้นรถคันนู้นนะครับ เขาตกลงราคาซื้อขายกันครับ เรียบร้อยครับ น่าจะนำควายไปส่งนะครับ ไปดูครับ นี่ครับควายที่จะ ขึ้นไปจีนเขามามัด กันไว้แถวนี้นะครับ จะขึ้นไปดูกันใกล้ๆครับ นี่ครับ รถสิบล้อมาเตรียมรับควายเนื้อขึ้นไปแล้ว นะครับ ควายนำขึ้นไปที่ไหนครับพี่
เขาไปนครพนม
อันนี้นครพนมนะครับ ขึ้นนครพนม เป็นควายเนื้อนะครับเนาะ อันนี้ขึ้นทางนครพนมครับ โทรมาหาเสี่ยแก้วได้ครับ คนซื้อควาย นี่ครับ ควายเนื้อก็ประมาณนี้นะครับ ที่จะนำเข้านครพนม ผมคาดว่าเข้าไปลาวเวียดนามนะครับ บางรถก็จะขึ้นไปทางเชียงรายครับ นั่นแหละครับ รถพ่อค้าควาย ปาเจโร่ครับ นี่เป็นในหน้าส่งควายเข้าเวียดนามเข้าจีนนะครับ ผมมาทุกนัดก็จะเห็นพี่เขาทุกนัดครับ กดติดตามช่องฟาร์มเกษตรด้วยนะครับ สวัสดีครับ